รวมแก๊ง Isuzu D-Max ในเต็นท์เราเห็นเพื่อนๆขอมาเยอะมากเลย เดี๋ยววันนี้จัดให้ประเดิมคันแรกเลยเจ้า V-Cross สุดหล่อสีดำดุมากล้อแม็กก็โหด จุดเด่นของคันนี้นะ ในบรรดารถกระบะ Isuzu เป็นตัวที่ทำดีไซน์ออกมาได้หล่อทั้งภายในและภายนอกคือดีไซน์ถูกชะตาถูกใจกับผมมากที่สุด คันนี้หล่อที่สุดในเต็นท์ผม ดูล้อแม็กและโช้ค นี่โช้คสวยไหม มองเข้าไปนี่แบบเหมือนแบบหุ่นยนต์อะไรสักอย่างอ่ะ นี่มันหุ่นยนต์หรือเปล่า คือชุดแต่งรอบคันคันนี้หล่อที่สุดในเต็นท์ผม D-Max V-Cross ตะโกนเลยว่าฉันคือเจ้าป่าเลยคันนี้นี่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  เจ้าของเก่าจัดเต็มมาให้แล้ว ไม่ต้องไปแต่งอะไร จัดเต็มมาหลายแสนแล้วเจ้าของเก่า ตอนแกจะขายรู้สึกว่าแบบดึงราคากันแบบว่าแบบถ้าไม่ได้ฉันก็ไม่เอา ราคาไม่ถึงล้าน ใครอยากคุ้มค่าต้องคันนี้เลย เป็นตัว Highlander บอกเลยนอกจาก Isuzu แล้วกระบะรุ่นอื่นผมยังมีอีกเพียบเลย ใครอยากได้กระบะ Ford กระบะ Isuzu Toyota มีหมด อยากได้ good car ต้องมาซื้อกับ Good Man